สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ KOOSUPER ครับ วันนี้อยู่ในการ นำเสนอสินค้าครับที่เรามีของมีสต็อกขายจริงของดีครับผมก็ มานำเสนอผ่านเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆอยากนำไปขายต่อหรือเอาไปใช้เอง อันนี้เป็นยีนครับกางเกงยีนนะครับที่ทางร้านของผมตัดเองนะครับ ร้านของผมก็ tie-in นิดนึงครับ ร้านแก้วชำนิครับ รับตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ สร้างแบรนด์เชิญได้เลยครับ ติดต่อได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากสร้างอยากได้สินค้าไปไปใส่ไปใช้หรือนำไปขายให้ผมติดป้ายให้เอางานของผมออกเปลี่ยนป้ายเป็นของลูกค้าได้เลยนะครับ วันนี้ผมนำเสนอกางเกงยีนตัวนี้เป็นทรง Vintage ครับ ขากระบอกใหญ่ ซึ่งฮิตมากสวยมากผู้หญิงใส่แล้วสวยผ้ายีนนะครับ ตัวนี้จริงๆนะครับ ในแพลตินัมนะครับ ถ้าเขาน่าจะขายกันหน้าร้านประมาณ สี่ห้าร้อย ราคาส่งน่าจะ สามร้อย บวกนะครับ แต่วันนี้นะครับถ้าอยู่ใน ลูกค้าบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอหรือมาจาก YouTube ของช่อง KOOSUPER นะครับ ผมจะขายให้ในราคาพิเศษแบบไม่เอากำไรกันเลยครับ ค่าแรงก็ไม่เอาเอาแต่ค่าผ้าพอครับ เอาไปเลยครับตัว สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท คือค่าผ้ายีนอย่างเดียวทุกคนรู้ผ้ายีนหลาหนึ่งเกือบร้อยครับ หลาละแปดสิบ หลาละสองร้อย บางทีหลาละร้อยถึงสองร้อยครับ แต่นี่ผมเป็นยีนอย่างดีฟอกแล้วครับนะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นยีนสีดำนะครับ เป็นยีนสีกลมนะครับ เดี๋ยวให้ดูทรงกันดีกว่า ดูทรงอันไหนอ่ะเดี๋ยวให้ดูทรงสีดำนะ สองร้อยห้าสิบบาทครับ แค่ค่าผ้ายีนก็หมดนะครับ ไม่ต้องรวมค่าแรงเย็บด้วย นะครับ อ่าเป็นทรงขาม้า Vintage ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวสเปคผมขึ้นให้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ มันจะ วัดกันได้ พอใส่กำลังพอดีครับ รูปทรงนี้ผมดีไซน์มาจาก ขาของคนไทยนะครับ คนไทยไม่สูงมากนะครับ ใส่กำลังพอดีเลยครับ ไม่ต้องเอาไปตัดขา ถ้าเราไปซื้อของแบรนด์ดังๆแบบแบรนด์ต่างประเทศนะครับ เขาชอบทำขายาวเขาไม่ได้เผื่อไซส์เอเชียหรือไซส์ไทยต้องไปตัดขาอีกครับ เสียเงินวุ่นวาย ทางนี้ครั้งนั้นของผมเนี่ย ผมตัดมาให้เรียบร้อย ผมพยายามใส่ใจรายละเอียดนะครับ นะครับ นะครับนี่ งานสวยนะครับ ผมบอกเลย งานขา Vintage ใหญ่ใส่ออกมาสวยน่ารักผู้หญิงใส่ อันนี้ไซส์ L นะครับ มีเป็นไงครับ กระดุมยีนนะครับ สองอันแบบคลาสสิกน่ารักเลย เย็บอย่างสวยครับ ขอบอก นะฮะ ลองดูผลงานได้นะครับ เนียบไหมครับ ใส่ได้ยีนอย่างดี คือจะบอกยังไงดี มันสวยจริงๆ อยากให้เห็นด้วยตาชัดๆ ครับผม อันนี้ด้านหน้า ขาบาน Vintage สวยงาม ราคานี้ครับ เอาไปขายต่อแค่ ผมขายสองห้าคุณไปขายสามเก้าคุณได้กำไรร้อยสิบร้อยสี่สิบบาทแล้วครับ งานขนาดนี้แต่ของสต็อกมีไม่เยอะนะครับ น่าจะมีอยู่มัน ร้อยสองร้อยตัวครับ ไม่เยอะมากนะฮะ เพราะผ้ารุ่นนี้หาไม่ได้แล้วครับเพราะผ้ามันแพงขึ้นครับ อันนี้ผมมาปล่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นแฟนคลับ หรือว่าดูช่อง KOOSUPER นะครับผม ไหนๆก็เป็นของสัมอ่าเขาเรียกไง สัมมนาคุณของเพื่อนๆนะครับ ฉลองไปเลยครบ สามพัน subscribe ก็นำเสนอให้เพื่อนๆดูกันไป ใครสนใจใครชอบซื้อฝากแฟน แฟนผมต้องได้ใส่ยีน Vintage สวยๆ ก็ตามนั้นเลยนะครับ หรือว่า เพื่อนๆเอาไปใส่กับเพื่อนเป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนราคานี้จับต้องได้ สบายกระเป๋าสวยขนาดนี้ อันนี้คือสีนี้ครับ แล้วก็มีสีนี้ก็คือสียีนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมแกะแค่ตัวนี้นะ โอเค ยังไงใครชอบสนใจยังไงก็ทักกันมาใต้ลิงก์คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ก็ไปทักในเพจ inbox หรือทักไลน์ส่วนตัวผมมาก็ได้ครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับกางเกงยีนสวยๆ กางเกงสวยๆในร้านผมมีเยอะครับ ผมถนัดกางเกงครับ บอกไว้เลยชุดเดรสสวยๆผมก็ทำได้ สิ่งที่ผมทำอยู่ปัจจุบันที่เป็นสินค้าที่ดีก็คือกางเกงครับผม แล้วก็เดรสแต่ยังไม่ได้โชว์เดี๋ยวมีค่อยๆงัดเอามาโชว์เรื่อยๆ ผมกลัวเพื่อนๆเบื่อกัน ผมฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบและสนใจงานสวยๆ ผมใส่ใจทำทุกรายละเอียด ผมกับแฟนอยากจะทำให้ผลิตภัณฑ์ออกมาได้สวยงามจากใจจริงๆครับ แล้วก็ขายในราคาไม่แพงให้คนทุกคนมีรายได้เพิ่มครับ ผมชอบแค่ทุกคนมีรายได้เพิ่มหรือใส่แล้วสบายใจเท่านั้นเองครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย